หัวหาร
ปลาหรือยังกิน
หัวหาร
ฮะ อย่าหว่านสิได้กินบ่ปลา หว่านลงไปมันกิน
หว่านตัดใส่
ใส่
น่ะ น่ะ
ปลาไป
ทำไม
ปุ๊บ 3 นาทีด้วยเป็นจะได้กินเที่ยงบ่ โว้ว มาอีกแล้ว โอ้โห ถุง ถุง ถุงใส่ ถุงใส่ บอกนาจีเอาใส่นี่เร็ว ยับออกมาเถอะน่ะ
ออกมา
ได้มาอีกแล้วหนึ่งตัว โอ้ เฮ็ดจังได๋นี่ว่าซั่น
เฮ็ดจังได๋นี่
สิได้กินบ่นี่ว่าซั่น โอ้ย
เอาไหม เอาไหม เอาไหม
หยังวะ
โอ้ย
เอางากินฝีมือแน่ว่าซั่น เป็นบ่ได้เด้ว่าซั่น
มันตกมาหอมก่อนจังหมาน
เป็นจะได้กินบ่นี่ว่าซั่น มึงดู มึงดู มันปลาติดบ่นั่น เธออย่าโยนลงไหมล่ะ พูดบอกนาจีพู้น
เนี่ย
ใส่มา มา เร็ว จะได้ปลาบ่นี่มึงดู โว้ว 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 รีบเร็ว เร็ว รีบ โอ้ย ตัวน้อยโพด บอกนาจีเนี่ย
ตัวน้อยโพด
มันบ่ยิ้มเด้อว่าซั่น
เอาไหม เอาไหม
เอาไหม เอาไหม ว่าซั่น
เอาไหมเนาะ
โอ้ย โยนลง โยนลง ว่าซั่น
โยนมาลงเด้อ
เธอก็อย่าว่าหลายแม่ล่ะ ให้มาเบิ่งพี้เร็ว
หว่านได้ ก็ตัวหว่านบ่ได้
โอ้ย พ่อบ่หว่านดอก มานั่งเธอเนี่ยมานั่ง สิพาปลาไปกินเที่ยงนั่งลงนี่ นี่มานั่งลงนี่ไหม เออนี่
โอ้ย
มันจะบ่ได้กินย้อนเธอเกลือมันเหรอเดี๋ยวนี้
นี่แล้วมานี่บ่
มาแล้วรีบมาแล้ว เอ้ยเบอร์เร็วรีโอ้ย
พ่อไม่เหี่ยว
หึ
นี่นะ
มาแล้วมาแล้ว มาอีกหนึ่งตัวแล้วครับ ว้าว
โอ้ย เป็นไงอยู่
เป็นไงอยู่
เอาอีกเนาะ
จ้ะ
หาเบิ่งตัวใหญ่มาดิหาเบิ่งตัวใหญ่มันทำมา
ภาษาสิกินปลาซื่อเนาะลิ บอกนะที่ฝีมือฝีมือได้ดิว่าซั่น
พูดเด้อ
ได้กินเที่ยงได้ว่าซั่น
เว้ย
โอ้เสียนมคือคักแท้วะเอาไก่มาตีดูไก่พามานั่นเสียนม
ว่าป๋า
โอ้ปลาเห็นปลาบ่ลูก โอ้ โว้โว้มาอีกแล้วลิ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 โอ้ย
เชื่อเอามา มันจะพูด
คิดเอาไหมบ่
เชื่อไหม
โว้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 อีกแล้ว
โอ้ย มันถือใจ สอง โอ้ย กำลัง
นี่อย่าวานลงตี
ว่าใช่ป่าชื่อ
เอ้าวานใส่ปลาซื่อๆล่ะมันสิกินบ่ได้กินดิ
มันอยากกินชื่อ
ว้าวมากินลิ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  ว้าวใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง โอ้ผลงานครับผม โดยบ่าวจี้นะครับ ว้าว เป็นไดวะสัน
เป็นได
ภาษาสิกินปลาซื่อๆวะสัน หาเอาน้ำเนียมมูนี่ก็ได้ตัววะสัน เออ ฝีมือคนนี้ได้บ่เอาปลาตะเพียนแน่วะสัน
ปลาตะเพียนนะ
เอาแต่ปลานิ่นอะไรมันสิบ่แซ่บวะสัน
ปลาตะเพียนฉลาด ปลาตะเพียนฉลาด
อ่ะ
โอ้
โว้โว้โว้ โว้ โว้โว้
เดี๋ยวมันนี่ว่าลงบ่ให้กิน
ด้วย
จ้ะ
วันนี้เรื่องถึงไหน
ฮะ
ดีปลาตะเพียนมาเนี่ย
อย่าไปจับมันสิปักมืออย่าไปจับมัน
โอ้ยมันคิดออกแล้ว
เออสร้างมันดอกบ่บอกดอก ไอ้พี่พ่อพาเบิ่งนะจีสิดเบียดพี่ หืม
ยังไงบ่
ตัวนี้อยู่ ตัวที่เธอลูก
ถ่ายรูปจึงได้พอไลฟ์สดอยู่นี่เบิ่งลินี่ ว้าว